สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับที่นอนเอ่อ Bestway นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าตอบโจทย์ใครหลาย ๆ คนเลยนะครับ ผมว่านะฮะเพราะว่า ปัญหาของที่นอนเอ่อ Bestway รุ่นอื่น ๆนะครับ ก็คือว่ามันต้องมี power box นะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เพื่อที่จะเอ่อเอามาใช้กับปั๊มลมนะครับ แต่นะครับตอนนี้นะฮะ ปั๊มตัวนี้นะครับ มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ก็ ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยไม่มี power box แล้วก็บางทีก็อยากจะไปในที่ที่ ไม่มีไฟฟ้าใช้อะไรเงี้ยนะครับ ก็คือมันมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ สามารถถอดมาชาร์จได้นะครับเนี่ยนะครับ ถอดออกจากตัวที่นอนนะครับ ออกมาชาร์จต่างหากนะ ตัวชาร์จก็เป็น ยู เอส บี ทั่วไปนะครับ ก็คือเหมือน power bank หรือปลั๊กชาร์จโทรศัพท์อะไรเงี้ยครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาเปิดกล่องให้ดูนะครับ ว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ ฟังก์ชันการทำงานเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาแกะพร้อมกันเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เอ่อเขาก็จะมี ถุงผ้ามาให้นะครับ ไว้เอาไว้ตอนเก็บนะครับ เก็บพับก็ใส่ เก็บในถุงได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีชุดปะมาให้นะครับ ชุดปะตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนรุ่นเก่าก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ที่ มีเพิ่มเติมมาก็คือตัว ยู เอส บี Charger นะครับ เขาให้มาแต่สายนะครับ เราก็ต้องเอ่อเอาสายเนี้ยนะครับ หัวมันจะเป็น ปลั๊ก ดี ซี นะครับ แล้วก็ไปเสียบกับตัวเครื่องนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ยู เอส บี นะฮะ ก็เอาไปชาร์จกับ power bank ที่เราใช้ชาร์จมือถืออะไรเงี้ยได้เลยนะครับ แต่ขอเน้นว่าเอ่อขอให้เป็นของที่มีคุณภาพหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้า ไม่ได้คุณภาพเนี่ยบางทีอาจจะทำให้ตัว พวก ขั้วปลั๊กต่างๆ หรือว่าตัว วงจรมันไหม้ก็ได้นะครับ ก็เน้นว่าให้ใช้ ยู เอส บี ที่มีคุณภาพหน่อยนะครับ ตัวนี้ ห้า ฟุตความสูงอยู่ที่ สิบสี่ นิ้วนะครับ หรือ สามสิบหก เซนนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาลองสูบให้ดูนะฮะว่าทำงานยังไง ความกว้างก็ ห้า ฟุตเท่ากันนะครับ เท่ากับตัวที่เคย เคยเคยผมเคยรีวิวนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าจุดเด่นนะครับก็คือว่าตัวนี้นะครับ จะอยู่ตรงที่ ตัวปั๊มนะครับ ปั๊มเนี่ยสามารถดึงออกมาได้นะครับ ก็คือปลดล็อกบีบข้างบนหัว ตรงนี้นะฮะ บนล่างนะครับ แล้วก็ดึงออกมา นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ให้ดูใกล้ๆนะฮะ ก็หลักๆแล้วนะครับ ก็คือมีปุ่ม power ตรงนี้นะฮะ power แล้วครับ อีกปุ่มหนึ่งก็คือเป็นตัวเช็คสถานะของแบตเตอรี่นะครับ ว่ามีเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ ก็ดูง่ายๆนะครับ ก็คือว่าตรงนี้มันจะมีอยู่สามจุดนะครับ ก็คือเป็นสถานะของแบตเตอรี่นะฮะ ถ้ามีขึ้นทั้งสามขีดนะครับ สามขีดก็คือแบตเตอรี่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าอยู่สองขีดแบบนี้ก็คืออยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าอยู่อันล่างสุดนะครับ ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถ้าต่ำกว่า สามสิบ เนี่ยก็ควรจะชาร์จได้แล้วนะครับ แล้วก็ในการชาร์จแต่ละครั้งนะครับ ก็ใช้ ยู เอส บี นะครับ ที่เขาให้มานะครับ เอามาชาร์จกับจุดตรงนี้ได้เลยนะฮะ ก็แนะนำนะครับว่าให้ชาร์จกับตัว ยู เอส บี ที่จ่ายไฟอย่างน้อย สอง แอมป์นะครับ เอามาใช้งานนะฮะ ก็จะชาร์จอยู่ประมาณ ถ้าถ้าแบตหมดนะครับ ก็จะชาร์จอยู่ประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ ต่อหนึ่งครั้งนะครับ ในการชาร์จถึงเต็มนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม power นะฮะ ปุ่ม power นี่ก็คือกดเปิดปิดนะครับ เปิดเติมลมนะครับในการที่จะดูดลมออกเนี่ยรุ่นนี้จะไม่มีตัวปั๊มที่จะสลับเพื่อที่จะเป็นตัวปั๊มดูดนะครับ ก็ให้เราดึงออกจากดึงมอเตอร์เนี่ย ดึงตัวชุดมอเตอร์นะครับ ออกจากตัวที่นอนได้เลยนะครับ ก็เพื่อที่จะเป็นการไล่ลมออกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูเลยนะครับนะครับ เดี๋ยวผมลองจับเวลานะครับด้านข้างนี้ก็จะเป็นรูสำหรับไว้ปล่อยลมออกหรือจะเติมลมทางช่องนี้ก็ได้นะครับ ในกรณีที่เราไม่ไม่มีแบตในตัวตรงนี้นะครับ ก็สามารถใช้ปั๊มลมอื่นนะครับ มาเติมตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับนี่นะครับ ก็เหมือนกับปั๊มตัวเก่านะครับ ในการใช้งานนี่นะครับ เวลาเติมเนี่ยมันจะขึ้นไฟสีฟ้าตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเติมเต็มปุ๊บเนี่ยมันจะมีตัววัด pressure ข้างในตัวปั๊มนะครับ ถ้า pressure ได้ตามที่เขากำหนดมานะครับ มันก็จะสลับขึ้นมาเป็นไฟด้านบนนะครับ เป็นรูปเครื่องหมายถูกด้านบนนะครับ ก็แสดงว่าเต็มแล้วนะฮะ มันก็จะตัดการทำงานอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งนาทีครับ หนึ่งนาทีครึ่งครับสองนาทีนะครับ แต่ดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยครับ เมื่อกี้นะครับ ไฟมันอยู่ตรงนี้นะฮะพอตอนนี้ได้ระดับตึงสูงสุดแล้วนะครับมันก็จะตัดเป็นสีเขียวตรงนี้นะฮะ นี่นะครับสีเขียวก็อันนี้คือเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปนอนให้ดูนะ ก็สบายนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับเอ่อสำหรับที่นอนตัวนี้นะฮะเมื่อไหร่ที่ลมอ่อนนะครับมันก็จะมาตัดให้มันเป็นสีฟ้าตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีเสียงเบาๆนะครับเติมค่อยๆเติมนะครับนั่น เสียงเบามากนะครับไม่เหมือนกับตอนเติมครั้งแรกนะครับคือเราไม่ต้องเป็นกังวลนะครับว่ามันจะ ลมอ่อนนะครับในกรณีที่เราไป ไปแคมปิ้งนะครับหลายคืนนะครับ สองสาม คืนอย่างเงี้ยเราไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าลมมันจะอ่อนมันก็จะคอยเติมไปเรื่อยๆนะครับเมื่อไหร่ที่ pressure มันลดลงมันก็จะเติมให้แล้วพอเต็มมันก็ตัดมาขึ้นสีเขียวอย่างนี้นะครับหรือถ้าหรือถ้าเรากลัวแบตเตอรี่มันหมดนะครับเราก็กด ปิดไปได้เลยนะครับมันก็จะไม่ทำงานนะครับมันก็จะมาทำงานอีกครั้งเมื่อก็ต่อเมื่อ เราเปิดตัวปุ่ม power ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับพอเปิดปุ๊บมันก็เช็คว่า pressure มันยังได้อยู่มันก็จะไม่ทำงานนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ แต่เรื่องการใช้งานว่าแบตเตอรี่มันจะหมดเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ผมยังไม่ได้ทดสอบนะครับอันนี้ผมเพิ่งได้มา ก็เดี๋ยวคงต้องเอาไปใช้งานจริงนะครับว่า มันจะใช้ได้กี่ครั้งหรืออะไรเงี้ยนะครับต่อการใช้งานต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเต็มหนึ่งครั้งนะครับ ตัวที่นอนก็จะเป็น แบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นลอน ความนิ่มก็จะ โอเคเลย นะครับ ห้าฟุตก็นอนสองคนได้สบายนะครับ สรุปนะครับคร่าวๆนะครับก็คือจากที่ผม ได้ลองนะครับก็ ที่นอนตัวนี้นะครับรุ่นที่มีแบตเตอรี่ในตัวเนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่มี power box นะครับหรือ อยากจะไปในที่ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถเอาแต่ตัวที่นอนตัวนี้นะครับไปใช้ได้เลยนะครับแค่ชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มก็พอนะครับหรือเรามีพวก power bank ที่เราใช้กับมือถืออยู่แล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาไปใช้กับตัวที่นอนตัวนี้ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างที่สำคัญนะครับคือ เขาออกแบบมาที่นอนตัวนี้นะครับเขาออกแบบมาเพื่อที่จะให้ใช้ได้กับเต็นท์ทรงเตี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับเต็นท์ทรงเตี้ยเลยโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็จะเหมาะมากๆนะครับ มันจะไม่กินพื้นที่นะครับ ก็แล้วก็ถือว่า ความนิ่มนวลความสบายเนี่ยก็โอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ก็จะไปสู้ที่นอนที่เป็นตัวสูงอย่างก่อนรุ่นก่อนหน้านี้ก็ก็อาจจะไม่ไม่ไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับ ก็ลองดูนะครับ ผมว่ามันมันค่อนข้างตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่ไม่มี power box นะครับ เพราะว่าในการที่จะใช้ที่นอนรุ่นอื่นๆนะครับ มันต้องใช้ไฟสองร้อยยี่สิบนะครับ บางทีถ้าเรา ไม่มีไอ้พวกแหล่งพลังงานพวกนี้มันก็อาจจะลำบากนะครับ ในการใช้งานแต่ละครั้งนะครับ อันนี้ก็แค่ power bank ไปใช้ก็ก็ได้เลยนะครับ จะไปที่ไหนก็ได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับ วันนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ